มาละค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆกันทุกคนเลยนะคะ มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับช่องหวยเด็ดเด่นดังนะคะ และงวดนี้ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ทางช่องได้มาแบบสดๆร้อนๆค่ะ และเอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ กดติดตามไว้นะคะ ถ้าอยากถูกหวยในงวดนี้ค่ะ และแต่ก่อนที่จะไปรับชมค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่าน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังงวดนี้จะมีเลขอั้นอะไรบ้างนั้น ไปชมกันได้เลยค่ะ เลขอั้นเลข2ตัวนะคะ ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอั้นตัวต่อไปเลยนะคะ เลข2ตัวเหมือนเดิมค่ะ ตัวแรกค่ะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ค่ะ ไปกันแบบเร็วๆเลยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะมาแล้วค่ะ และยังคงเป็นเลขนี้นะคะ ตามด้วยตัวนี้ค่ะ ไปดูตัวต่อไปเลยค่ะ ตัวแรกค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดังนะคะ ใครดูไม่ทันสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะ และเลข2ตัวสุดท้ายค่ะ เลขอั้นจากเจ้ามือดัง งวดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 กับเลข2ตัวตรงค่ะ ตัวแรกเลยค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ตามด้วยตัวนี้นะคะ เป็น2ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆกันทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเบอร์ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยเป็นเศรษฐีกันทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่งวดหน้าสำหรับงวดนี้สวัสดีค่ะ